สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็น อี พี แรกเนอะที่ไอจะมาเปิด อี พี ใช้แล้วชอบนะคะ ทุกคน ก็จะมีนะคะ พวกนี้นะคะทุกคน จะบอกก่อนว่าไอซื้อเองใช้เองทั้งหมดนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน บางตัวคือใช้หลายชิ้นแต่เก็บมาได้แค่ชิ้นเดียวนะทุกคน ตัวแรกนะคะ อันนี้ไอยืนถ่ายนะทุกคน ตัวแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะทุกคนเป็นสครับผิวนะ เป็นสครับขมิ้นนะทุกคน เป็นสครับขมิ้นไผ่สดนะทุกคนคือใช้แบบจนกระปุกเยินหมดแล้ว แล้วก็หมดแล้วด้วยนะคะ ทุกคน นี่นะคะด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเป็นกลิ่นสมุนไพรคือหอมมาก พอ ตอนที่เราขัดขัดไปแล้วเราล้างออกนะผิวเรานุ่มมากเลยนะทุกคน แต่เรื่องความกระจ่างใสอะไรก็ยังไม่ค่อยได้เห็นผลเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็ชอบที่ผิวนุ่มนะคะ แล้วก็เราขัดตอนก่อนที่จะใช้สบู่นะทุกคนก็เหมือนแบบทำให้เราแบบในการอาบน้ำของเราเนี่ยมันสะอาดยิ่งขึ้นนะทุกคน ตัวนี้ก็ซื้อมาประมาณร้อยกว่าบาทนะทุกคน เดี๋ยวก็จะไปหาซื้อมาอีกเนาะ สครับผิวนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสครับอะไรนะ คือใช้ได้หมดนะทุกคนก็เหมือนแบบสครับให้เซลล์ผิวที่ของเราที่ตายไปแล้วอะที่แบบโดนแดดโดนอะไรแบบเนี้ยให้มันหลุดออกไปอะทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเป็นสครับตัวนี้นะ แบบอะไรก็ได้สครับอะไรก็ได้นะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกัน อันนี้ก็เป็นสครับเกลือโยเกิร์ตนะทุกคนไอก็ซื้อมาจากวัตสันเนาะเขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคนแต่อีกถุงหนึ่งไอหาไม่เจอนะตัวนี้ก็ใช้มาเหลือครึ่งถุงแล้วนะตัวนี้ก็นุ่มเหมือนกันนะแต่เม็ดเกลือคือแบบใหญ่ไปหน่อยนะทุกคน เวลาล้างก็คือผิวนุ่มมากอะทุกคนกลิ่นก็หอมมากด้วยนะ เดี๋ยวดูเม็ดเกลือนะ เม็ดเกลือของเขาคือใหญ่มากนะทุกคนแต่เวลาใช้ก็ไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บอะไรนะทุกคนพอล้างน้ำออกก็นุ่มอะไอชอบเวลาอาบน้ำแบบเสร็จแล้วผิวนุ่มนะมันไม่ได้เอียดนะทุกคน และข้อดีของเขานะทุกคน คือพอเราแบบขัดไปแล้วอะแล้วเราล้างน้ำออกอะตามข้อพับของเราอะหรือว่าส่วนไหนที่มันมีขี้ไคลนะทุกคนมันจะรู้สึกแบบเราถูไปอะมันจะไม่ลื่นนะทุกคนมันจะหนืดหนืดแบบเป็นขี้ไคลอะเออแบบนั้นอะไอชอบมากเลยมันทำให้เรารู้แบบว่า ตรงนี้แบบมีขี้ไคลอยู่นะอะไรแบบเนี้ย เออ อันนี้น่าจะประมาณหนึ่งแถมหนึ่งน่าจะสามสิบเจ็ดบาทนะทุกคนไอซื้อมานานแล้วนะแต่อีกถุงหนึ่งคือแบบหมดก็เก็บทิ้งไม่ได้เก็บอะไรสะสมไว้เลยคือแบบหมดก็ทิ้งหมดก็ทิ้งนะเป็นของอบอนนี่หรืออบอนนี่เนี่ยนะทุกคนสปาโยเกิร์ตนะทุกคนกลิ่นหอมมากโอเค เกี่ยวกับพวกขัดผิวนะทุกคน อันนี้ อันนี้ซื้อเองนะ ซื้อเองจ่ายเงินเองนะทุกคนไม่มีใครจ่ายไม่มีใครจ้างนะ ใช้หมดไปแล้วนะคะสองซองนะ เป็นผงขัดผิวนะคะ ของสุภาพรนะทุกคนสูตรต้นตำรับนะ อันนี้คือไอใช้กับตัวเองเลยคือตอนที่คลิปที่ไอลงว่าไปทำงานเนาะคือไอก็ไม่ได้แบบโพกหน้าไม่ได้โพกอะไรปล่อยธรรมชาติเลยคือ มันเป็นแดดอ่อนๆแล้วก็ไม่คิดว่าหน้าเราจะไหม้ได้ขนาดนั้นคือแบบมันไหม้แล้วมันดำมันลอกน่ากลัวมากเลยทุกคนเดี๋ยวไอจะขึ้นรูปให้ดูนะไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรทั้งนั้น คือไอก็ไม่รู้นะมันใช้กับหน้าได้หรือเปล่าไอก็ไปอ่านอ่านดู ตอนนั้นก็คือเครียดมากเลยนะใครเจอก็ทักอะไรแบบนี้ว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าอะไรขนาดนี้ พอไอก็ไปเจอตัวเนี้ย แบบก็หยิบหยิบมาดู ก็ช่วงแรกๆไอก็ขัดทุกวันเลยทุกคน ขัดหน้าขัดทุกวันเลยก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ขัดเสร็จก็ทาว่านหางจระเข้ไปเนาะ ก็แบบกลัวว่าผิวก็กลัวว่าผิวแบบจะแบบไงทำร้ายผิวมากอะทุกคนพอใช้ติดต่อกันไปแล้วเออคือมันดีจริงนะทุกคน คือแบบไอ้ที่ไหม้ไปอะแบบมันหลุดออกหมดแล้วมันทำให้หน้าเราขาวขึ้นด้วยนะ ไอ้ไอ้ก็ลองกับตัวเองนะทุกคนก็ไม่ได้ไปฟังใครมานะอันนี้ก็ให้แม่ใช้ด้วยนะแม่ก็เป็นฝ้าเป็นกระแม่ก็ใช้ด้วยนะ ก็ไปซื้อตุนมานะทุกคนสี่ซองแล้วนะไม่มีใครจ้างนะคะจ่ายเองนะจ๊ะโอเค ของสุภาพรนะทุกคนใครเป็นไม่เดทหรือว่าอะไรพวกนั้นก็ไปซื้อมาลองนะสรรพคุณก็ไปอ่านดูกันนะทุกคนซองละยี่สิบห้าบาทนะทุกคน หาซื้อได้ในเซเว่นนะทุกคนอ่ะแล้วมาดูตัวต่อไปเลยทุกคนพอจากจากต่อจากตัวเมื่อกี้เลยนะพอไอขัดเสร็จนะทุกคนไอก็เนี่ยมาพอกพอกด้วยเจ้าตัวเนี่ยคือใช้มานานนะทุกคนซองหนึ่งคือใช้นานมากเดือนกว่าเลยนะทุกคนเนี่ยพออันนี้แบบใกล้จะหมดก็มีตัวเนี้ยตัวเก่าตัวแรกเลยที่ใช้อยู่เนี่ยซื้อเองนะจ๊ะสี่สิบเก้าบาทนะทุกคน ใช้มานานมากยังไม่ได้เปลี่ยนใช้อะไรเลยนะ เป็นเอ่อไฮยาลูรอนซิก้าโลเวล่านะทุกคนของ In Beauty นะ ชอบมากแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงนะทุกคนตัวนี้ก็แบบมีว่านหางจระเข้ด้วยอะไรพวกนี้ส่วนตัวต่อมานะทุกคนนี่ก็ลูกรักอีกแล้วนะจ๊ะสี่ซองนะคะ ไม่ได้แบบอะไรเลยนะ คือซื้อเองอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> คือซื้อเองใช้เองนะทุกคน เป็นเซรั่มลดรอยสิวนะทุกคนคือสำหรับไอคือใช้ดีมาก ใช้ดีนะ เพราะว่าไอก็ยังไม่ได้ลองใช้ตัวอื่นเลยนะทุกคน ใช้มาสี่ซองแล้วนะ กี่เดือนก็ไม่รู้ประมาณสองสามเดือนมั้งซองหนึ่งก็ใช้ได้นานอยู่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยจ้าอ้าวหรือบอกอันนี้เป็นของมิซูมินะทุกคน ราคาไอไม่แน่ใจสี่สิบเก้าหรือสามสิบเก้าไอก็ไม่แน่ใจนะทุกคนซื้อมาในเซเว่นนะทุกคน ปริมาณหกกรัมแล้วก็ใช้ได้นานอยู่นะทุกคนเพราะว่าไอใช้ตรงตอนที่แบบเป็นรอยสิวคือแบบอันนี้ก็เบานะทุกคนแต่ไม่ถึงกับดีขึ้นก็คือเบานะทุกคน โอเคค่ะไปตัวต่อไปกันเลยจ้าตัวต่อไปก็เป็นเจ้าตัวนี้นะทุกคนน้ำตบเข่าคอนะคือมีรีวิวไปแล้วเนาะ พอใช้ไปนานๆก็รู้สึกว่า หน้ามันนุ่มนะทุกคนตอนที่เราแบบใช้ไปแล้วก็ตบๆอันนี้ก็ใช้มาจนเหลือประมาณเนี้ย ก็พยายามจะใช้ให้หมดนะทุกคนแต่แบบ หยดหยดไปอะแบบ เหลือถึงคอคือมันใช้แบบ ได้นานมากแล้วมันใช้ดีนะทุกคนแบบ รูขุมขนก็เริ่มลดลงนะและทำให้หน้าเรานุ่มแบบ อิ่มฟูอะไรแบบเนี้ยเออ ก็จะพยายามแบบใช้ต่อไปนะทุกคน ใช้มาเท่าไหร่แล้วกี่วันแล้วก็ไม่ได้นับนะใช้มาเรื่อยๆอะเสียดายตังค์ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ให้หมดนะโอเคไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคนเป็น คินด้าเอ็มนะคะเป็นที่แต้มสิวนะทุกคนไอก็ใช้ตอนที่มีสิวนะแบบเป็นเป็นสิวเป็นเม็ดๆแบบนี้ไอก็จะใช้แต้มแต้มนะไม่ได้ใช้ทุกวันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นขวดที่สองแล้วนะคะขวดหนึ่งใช้ได้นานมากอะเพราะว่าเราแต้มเฉพาะสิวที่แบบเนี่ยเป็น ขึ้นมาแบบนี้เราถึงจะใช้แต้มอะคือใช้ดีมากอะทุกคน อันนี้ก็ประมาณ กี่บาทไม่แน่ใจอะไม่น่าจะเกินห้าสิบบาทนะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ตัวต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะเป็นแป้งพรนะทุกคนเป็นแป้งฝุ่นนะคะคือสีผิวไอกับในในวิดีโอเนี่ยมันจะคนละสีผิวนะทุกคนคือไอก็จะคล้ำกว่าในวิดีโอหน่อยนะเพราะว่าใช้แสงช่วยนะเนี่ยคือแบบหน้ามันเวลาไอใช้นะหน้าแบบไม่ได้ลอยไม่ได้เทานะทุกคนคือแบบ ใช้แล้วมันแบบหน้าเนียนอะแล้วคุมมันก็ โอเคอยู่นะแต่ช่วงจมูก <laughs> แต่ช่วงจมูกเนี่ยก็ยังแบบ ก็ดีกว่าตัวอื่นที่ไอเคยใช้ทุกคนไม่รู้สึกคันหน้าเวลาเหงื่อออกอะไรแบบเนี้ยโอเคนี่ก็ใช้ดีนะทุกคนต่อมานะทุกคนไม่เคยคิดที่จะรีวิว โคโรนเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ก็เป็น โอ๊ยมองไม่เห็นอีกแล้วว่าของ เลโซนาทุกคนโคโรนนะคะเลโซนา glowing white นะทุกคนคือไอเป็นคนที่จักแร้คล้ำมากนะคะไอก็ใช้วิธีการโกนมาตลอดนะพอมีลูกคนที่สองนะไอรู้สึกว่าจักแร้ไอมันคือคล้ำแบบ ไม่เคยคล้ำขนาดเนี้ยไม่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการแพ้แบบแพ้ท้องที่แบบมีลูกไอก็เคยไปอ่านมานะบางคนก็คอดำบางคนก็จักแร้ดำนะคะแต่ไอก็ไม่เคยที่จักแร้ดำขนาดนี้นะพอใช้ตัวนี้ก็เริ่มแบบสว่างขึ้นมานะทุกคนแบบ รู้สึกว่ามันสว่างแล้วมันแบบเนียนๆขึ้นอะทุกคน คือไม่ได้หยาบเป็นตุ่มที่หนังไก่ที่เราเคยโกนอะ เออ แล้วกลิ่นก็หอมสดชื่นมากนะทุกคน ราคาก็ ลืมอีกแล้วอะซื้อมาจากในเซเว่นนะทุกคน คือใช้ดีมากอะ โอเคค่ะทุกคน ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ อะไรดีอะจะบอกต่อหรือว่าใช้แล้วชอบของเราดีเออใช้แล้วชอบของเราดีกว่า ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ เป็นแบบใช้แล้วชอบ อี พี แรกเนาะ ก็เป็นใช้แล้วชอบ อี พี แรกนะทุกคน ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะทุกคนผลลัพธ์ทุกตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ อยู่ที่การที่เราจะบำรุงดูแลผิวของเราด้วยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือว่ากด subscribe เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไอลงนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ